ทำไมอะครับ
ฮะ ผมจะอาบไหม
ก็มันเพิ่งตื่นจะอาบน้ำยังไงล่ะ
ถูอาบน้ำยังครับถูอาบน้ำยังครับถูอาบน้ำยังครับ
ยังไม่ได้อาบครับ ก็เพิ่งตื่นมาเอง
ลูกกินข้าวยังครับ
ยังไม่ได้กินครับ เฮ้ออะไรล่ะแม่ วันนี้หนูจะรับบทเป็นแม่ใช่ไหม
เป็นไง ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
<laughs> หนูอยากเป็นแม่เหรอ จะทำตัวเป็นแม่ใช่ไหม
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
อ่ะได้ นั้นเดี๋ยวแม่เป็นลูกเองนะ โอเคไหม
นะครับ ลูกอยู่บ้าน
อ่ะลูกอยู่บ้าน โอเค แล้วแม่จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ไปถูก่อนนะ
เอาแม่ไปถูก่อน แล้วแม่ต้องตากผ้าป่ะ
แม่ไปตากผ้าก่อน
แม่ซัก
แม่ไปแต่งตัว
เหรอโอ้ยแม่ไปตากผ้าแม่ไปแต่งตัวแม่จะไปเที่ยวเหรอ
แม่ไปตาก ลูกอยู่บ้าน
โอ้โหให้ลูกอยู่บ้านมาอาทิตย์แล้วแม่ไปเที่ยวเหรอ แม่หนูหิวข้าวอ่ะแม่
กินข้าว
โอ้ก็ให้ไปกินข้าวแล้วไหนอะข้าวแม่ไม่ทำกับข้าว
เดี๋ยวแม่ไปถูก่อนนะ
แม่ไปถูกทำไมแม่ไม่ไปทำกับข้าวก่อนอะ
เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวแม่กลับมา
อ้าว แล้วลูกกินอะไรอ่ะ ลูกอยู่บ้านลูกกินอะไรอ่ะ แม่ไม่ทำกับข้าว
ใช่ไหม นะลูกอยู่บ้าน
แล้วกับข้าวแม่ยังไม่ทำเลยอ่ะ ฮะ แม่ไม่ทำกับข้าวให้ลูกอ่ะ ลูกไม่มีข้าวกินอ่ะ
ได้นะ
ยังไม่ได้กินข้าวครับ
ลูกอาบน้ำแล้วใช่ไหมครับ
อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำด้วยครับ แล้วแม่ไม่ทำกับข้าวเหรอครับ แม่ไม่ทำกับข้าวเหรอ ลูกอยากกินไข่ดาว
ข้าวยังครับ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
แม่ไปตัว
โอ้แม่แต่งตัวไปเที่ยวอีก
นะครับลูกอยู่บ้าน
โอ้ย ไม่โอเคเลย ลูกไม่โอเค
ไหมเข้าห้องก่อนไหม
ไม่เข้าว่ะ ไล่เข้าห้องอีกแล้ว
เข้าห้องก่อนไหม
ไม่เข้า
เร็ว
<laughs> รู้
ลูกอยู่บ้าน
รู้แล้วไม่ต้องย้ำบ่อย ลูกอยู่บ้านลูกรู้แล้วครับ
ลูกอยู่บ้าน
รู้แล้ว
เดี๋ยวแม่แต่งตัว
แม่แต่งตัวอย่างเดียวเลยนะ
นะลูกอยู่บ้าน
แม่ไม่รักลูกเลยนะ แม่ไม่รักลูกเลย แม่จะแต่งตัวไปเที่ยว
นะครับ ลูกอยู่บ้าน
ไม่ต้องพูดเลย ให้อยู่แต่บ้านน่ะ แล้วแม่จะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ
นะ
ฮะ
รู้ไหมครับ
แกล้งครับ มาจูบก่อน เอว มาจูบก่อน เดินมา เดินมาจูบ
โอ้โหเก่งใช่ไหม
ยังไม่ได้จูบเลย ปากอยู่ตรงนี้ ตัวอยู่ตรงโน้น มาจูบก่อน
เก่งจังเลยใช่ไหมเก่งนะครับ แต่ละ